โอ้ นี่มันเช้าที่ช่างสดใส เสียงลมริมทะเล เฮ้ย เดี๋ยว กูไม่อยู่ใกล้ทะเลนี่หว่า จะพูดทำไมวะเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ นี่มันเช้าที่ช่างสดใส เสียงลมบ้านกูเอง เออ ทำไมเย็นอย่างนี้ แต่คนถ่ายร้อนจะเย่อยู่แล้วเนี่ย อืม เดี๋ยวส่งสัญญาณนิดนึงด้วยฮะ เลื่อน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 โอ้ ฉันเห็นผีเสื้อตัวหนึ่ง ผีเสื้อตัวหนึ่ง กูไม่เห็นสักตัวไอ้สัส อ้อเหรอ ขอโทษด้วย กูเห็นในความฝันนะเนอะ นี่มึงลืมตาอยู่ไม่ใช่หรอ โอ้ ขอโทษด้วย ยังจะขอโทษอีก อืม ขอตัวหลับสักแป๊บได้ไหม อย่ากลัวด้วยกันนะ เอ่อ ก็แล้วแต่มึงอะ โอ้ ฉันจะง่วงแล้วนะ กระพริบตานิดนึง ตึกตึกส่งสัญญาณ มึงปิดกล้องสักทีเถอะ ทำไมอะ กูจะนอน มึงรู้ไหม อ๋อ เข้าใจ เข้าใจ โอ้ ขอนอนก่อนเถอะ อืม นอนละ บ๊ายบายผีเสื้อ กูถามว่าผีเสื้ออยู่ไหน กูไม่เห็นสักตัวเลย กูหลับ อ้าว เฮ้ย มึงรีบหลับไปไหน อ๋อ หลับก็หลับ เอา เอาช่างแม่งไง จบคลิปดีกว่าไอ้สัตว์ โอ้ย